ขอจเจริญพรเนาะสทัญยมเนาะเหมือนี้ก็ได้เท่เท่ข้านึงถือว่าเป็นมือสุดถ่ายคือเท่ข้านมือเนาะมือนี่เท่ข้านดังกับขานชี้นหัวเนาะเท่ข้านดังแล้วก็ไม่แต่ทอใส่ชิ้นหัวลงมากถือว่าสเร็จเนาะไม่แต่ล่อแต่มุ่งเดิมไม่ออกเด้อล่อท่แต่มุง่งปัจจุปัดใจเฮาเดี๋ยวนี้ก็พ่อไปแล้วทั้งเครื่องมุ่งทั้งเล็กทั้งยังถือว่าพ่อเลยเด้มไม่ออกเดิมงดการบริจาคส่วข้าวแป๊บหนึ่งเนาะ อาถืวัตถุเฮาปัจจุบันใจทั้งตัวยนยมบริจาคถือว่าพ่อไรเด้อร์มอเดอร์พ่อแล้วบางอันเครื่องมุ้งเฮากันลอการแต่ถ้าสร้างเพิ่นเทคาดแล้วใส่ชิ้นยวใส่เล็กก็ถือว่าไปซื้อมุ้งนอเครื่องมุ้งนออาถือว่าเครื่องมุ้งเขากับพ่อไรเดอร์มอเดอร์ถือว่าอาที่เฮาได้ทำมาก็ได้ถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ไรเด้อร์มอเดอร์มอนี้ก็เป็นมื้อเทคาดทึงคาดสุดหมูเนอ อ่ามืออื่นนี่ก็เทสิเทดังขึ้นนอเทดังเทเทดังกันยังเกาเทดังก็ไม่โอ๊กไก่หนอต่อมาถ้าก็ใส่ชิญัวเด้อใส่ชิญัวใส่แป้ก็มีแต่มุ่งก็ถือว่าส้ำเร็จเดินเมออกเด้ออ่าเลือดแต่โบกหนอกันยังบลาไปยังบันถือว่าอ่าทีนั้นออกต้นยันโยมบริจาคอ่าที่บริจาคถือว่าพ่อเดินเมออกเด้ออ่าถือว่าพ่อแล้วบ้านมีปิดกันปิดกันบริจาคก่อนเด้ออ่าขอขอบคุกขอบใจไร อ่าเพราะว่าพ่อแหละเท้าพ่อแล้วเท่ากับบบริจายังอ่าทาโบพ่อว่ากันไหมเนาะอันนี้มันพ่อแล้วเท่ากับยุก่กรเดินมอเดอร์อ่าถือว่าเรียบร้อยแล้วแล้วแล้วบานนี่บอกตต่อกันเด้อตัวโยนเด้อมืออื่นในกระเทสเส้าดังที่องค์ไกอ่าที่องค์ไกแล้วก็ใส่สีนัวเนาะใส่สีนัวใส่สีงัวแล้วก็ใส่แป้เนาะมาแล้วก็มุ้งมาในเงินมุ้งทังกระสีนั่นพ่อได้เดินมอเดอร์มีเอาตัวยันโยนเพิ่นอ่าใจบุญ อ่าเพิ่นได้บริจาคมาแต่ทั้งอ่กรุงเทพนอบ้านพีเมืองนอ้องเพิ่นได้มาม,มูธนาน้านำเฮา่าเป็นเงินอ่าหมื่นสเด้อพ่ามหมื่นสามพบาทเด้อเป็นเงินกรีบหาอ0าสี่ล้านหาแสนเศร้าสี่พกีบเดิม,อม,ม,อมบอเด้อเป็นเงินกีบหาละอ0 0สี่ล้านหาแสเศร้าสีสาส่พันกีบเดิบอเด้อ เงินทียัโนโยมเพื่อนบริจาคเครื่องมุ่งถือว่าได้สำเร็จสิ้นถือว่าพ่อดีมอเดอร์บานในปิดการบริจาคกอนเดอร์ขอมูลนิธิทุน้ำหมอกตัวยมยมใายชุดกับข้อไว้พ่อไส้ไหเดอใไหจุ่มเจ้าประศากดอันตรายทางปวงใ้ธรรมะข้าขึ้นให้มีวระยุสุขะมันยืนเดิมหายจากโรคข้าพ่ายไข้เจ็บ อาทำมากค่าขึ้นสางกิจการได้กาเจ้าหังเจ้ามีเด้อให้บุญขับบุญสู้คอยคุณประพุดพระรมคุณประสงอาให้คุ้มครองเจ้าปราศจากอันตรายทั้งปวงเด้ออาขอเจริญพรเด้ออา,อ,าอนยนเด้อเอเจริญพร